คืออธิบายแบบนี้ครับเวลาที่คุณจะ จัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องของมือที่สามพวกนี้ มันเป็น ข้อผิดพลาดของคนเป็นหลวงอย่างหนึ่งนะ คือไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ในที่นี้คืออะไรครับพยายามอธิบายชาวบ้านไอ้คนนั้นอ่ะมันหน้าด้านคนนั้นมันเลวคนนั้นมันชั่วคนนั้นมันไม่ดีโอ๊ยพยายามโพสต์ประจานต่างๆถามว่าในใจอยากให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่อยากครับ แต่พอมันเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย พอจัดการปัญหาไม่ได้เราจะใช้อารมณ์จัดการพอไม่มีสติเราก็จะใช้อารมณ์จัดการแล้วหลายคนก็บอกว่าใครมันจะไปทนได้นู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ครับใครมันจะไปทนได้อะ สุดท้ายผลลัพธ์เป็นไงครับ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้ คุณจะต้องวางแผนอย่างละเมียดละไมในการจัดการจริงๆแล้วมือที่สามมันไม่ได้มีเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยครับปัญหาคือคุณกับแฟนมีปัญหากัน มือที่สามเป็น จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายครับ ที่ทำให้เรื่องบานปลายมากขึ้นครับ เพราะงั้นเนี่ย คุณต้องบงการแฟนคุณในฐานะของการที่ เราเป็นเหยื่ออย่าไปพยายามบ่งบอกว่า ฉันตั้งตัวเป็นศัตรู ถ้าวันนี้คุณอยากให้กลับมา ไม่มีใครเอาศัตรู เป็นภรรยาไม่มีใครเอาศัตรูเป็นสามีครับ แล้วไอ้ประเภทที่ capture โพสต์ประจานไอ้ต่างๆพวกนี้แล้วหวังว่าเขาจะกลับมาจะโคตรยากครับแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมันมีช่องทางไหมมีครับแต่จะโคตรยากมากครับ นะครับ เพราะเวลาคุณไปทำแบบนั้นเนี่ยมันเท่ากับเป็นการ train ให้สมองแฟนคุณเนี่ยมองคุณเป็นศัตรูครับ โคตรยาก <laughs> โคตรยากสุดๆครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ในการทำให้เขากลับมารักเหมือนเดิม แต่อย่าทำดีสุดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจงจำไว้ว่า คุณจะต้องยอมแพ้ครับ ยอมแพ้บ้างครับ เพื่อชนะครับ คือไม่ใช่ยอมแพ้มือที่สามนะครับนะครูไม่ได้แนะนำให้คุณยอมแพ้มือที่สามอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ยอมแพ้แฟนของคุณบ้างครับ คือปัญหาเหล่านี้หลายคนก็มักจะเจอว่าแฟนก็จะมาตำหนิครับ ว่าเราเนี่ย แย่ครับ แต่นั่นมันคือความจริงในชุดของเขาไง คนเรามันมีชุดความคิดคนละชุดครับพวกคุณมีชุดหนึ่ง นะครับ มือที่สามมีชุดหนึ่ง อ่ะผู้ใหญ่บ้านของเรามีอีกชุดหนึ่ง นายกอบตของเรามีอีกชุดหนึ่ง อ่ะ อบตก็มีอีกชุดหนึ่ง กำนันก็มีอีกชุดหนึ่งครูคอมก็มีอีกชุดหนึ่งคือทุกคนบนโลกใบนี้มันมีชุดความจริงคนละชุดครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเขาตำหนิว่าเราแย่แสดงว่ามันเป็นชุดความจริงของเขาครับ พอเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันเป็นคนดีมันเป็นชุดความจริงของเราครับพอชุดความจริงของเรามันไม่สอดคล้องกันคนมันก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ ถ้าวันนี้แฟนของคุณน่ะ ตำหนิ ว่าคุณแย่ คีย์ของการชนะจริงๆอ่ะ มันคือการจัดการแฟนของเราไม่ใช่การจัดการมือที่สามมือที่สามมันเป็นบรรทัดสุดท้ายมันเป็นแค่ตัวประกอบของเรื่องนี้ครับ แต่คนเราพอไม่รู้สึกว่าตัวเอง มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในสถานการณ์นี้ก็เลยโยนความผิดพลาดไปให้แฟนแล้วก็มือที่สามต่างๆพวกนี้ นะครับแต่คุณจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงจุดหรอกครับนะครับ แฟนตำหนิว่าเราเป็นคนแย่อย่างนั้นอย่างนี้1 2 3 4ครับคุณนี่ยังคงเป็นเหมือนเดิมเลยคุณเนี่ยยังคงนู่นนี่นั่นต่างๆครับ คุณรู้ไหมครับ เวลาใครตำหนิเราอะ ครูคมจะให้คุณตาสว่างเลยนะครับแล้วก็จัดการปัญหาได้แบบ ผิวๆเลยนะครับคือ ชีวิตชิวๆเลย คุณต้องจำไว้ว่าคนถ้าใครตำหนิเราเนี่ย นะครับ เท่ากับเขาเนี่ย มีการเรียกร้อง บางอย่าง จากคุณในใจครับ เพียงแต่เขาแค่ไม่พูดออกมาครับ คือจริงๆเขาเป็นการส่งสัญญาณว่าอยากให้คุณปรับบางอย่างครับ แต่ด้วยฤทธิ์ของแม่อีโก้ไงนะครับฤทธิ์ของแม่อีโก้ไม่ปรับนะครับฉันดีหมดแล้วฉันดี108ประการทุกอย่างฉันดีหมดเลยครับ มันก็ไปกันไม่ได้อะ คุณต้องจำไว้อะ หรือยกตัวอย่างเช่น แฟนงอนครับ แล้วนั่งเงียบครับ นะครับ ติดกับฝาผนังครับ เวลาเขางอนแล้วนั่งเงียบติดกับฝาผนังเนี่ย จริงๆแล้ว แฟนเกิดอะไรขึ้นครับ เขาเรียกร้องบางอย่าง จากเราในใจครับ อยากให้เราง้ออยากให้เราตื้ออยากให้เรา โอ๋อะไรต่างๆพวกนี้ครับเพราะพฤติกรรมเหล่านี้มันคือการเรียกร้องบางอย่างในใจโดยไม่พูดออกมาครับ มันเป็นเรื่องของอวัจนภาษาครับ หรือครับลูกอ่ะ งอแงครับ ร้องนะครับไม่เงียบไม่นิ่งต่างๆพวกนี้ครับ ใครที่มีลูกก็จะรู้ดีว่าลูกพยายามเรียกร้องบางอย่างอยากได้ของเล่นอยากได้นู่นนี่นั่นต่างๆครับ เขาพยายามเรียกร้องบางอย่างครับหรืออ่ะอย่าว่าแต่ลูกครับแมวของเราอะนะครับ มันพยายามเดินเท้าแข้งเท้าขาแล้วก็ร้องเมียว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 ไม่ว่าเราเดินไปไหนมันก็ร้องนะครับเท้าแข้งเท้าขาเมียวเมียวเมียวครับเกิดอะไรขึ้นครับแมวก็เรียกร้องบางอย่างครับ คืออะไรครับคืออาหารของมันครับมันเรียกร้องบางอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เวลาแฟนตำหนิคุณ1 2 3 4แสดงว่าเขาพยายามเรียกร้องบางอย่างจากคุณครับที่คุณไม่เข้าใจในเรื่องของอวัจนภาษาครับ สมมุติครับนะมีคนมาเสนอขายที่ดินกับครูคมอ่ะ แล้วครูคมก็ว่าเอ้ยแพงแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าครูคมเรียกร้องบางอย่างคือต้องการให้ลดราคาลงหน่อยหรือว่าบอกราคาที่มันต่ำลงมาหน่อยนั่นคืออวัจนภาษาที่ครูคมไม่สื่อสารออกไปครับ คุณเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย คุณเข้าใจสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์หรือเปล่าครับ แต่พอคุณไม่เข้าใจไอ้หลักการตรงนี้ เราเลยพยายามใช้อีโก้มาเอาชนะเขาครับ สมมุติครับ แฟนงอนเงียบนะครับ เอาหลังชิดฝาผนังเนี้ย เขาพยายามเรียกร้องบางอย่างคุณก็รู้อะแต่คนเราส่วนใหญ่กูก็จะไม่ง้อนะกูจะไม่คุยนะกูจะพยายามเอาชนะครับคือจริงๆแล้วเขาแค่อยากให้เราชวนคุยหรือว่าขอโทษหรือว่าปรับความเข้าใจนั่นคือสิ่งที่เขาอยากได้ครับแล้วถ้าคุณให้สิ่งนั้นกับเขามันก็หายงอนครับเดี๋ยวก็ไปกอดกันเหมือนเดิมเดี๋ยวก็หยอกล้อกันเหมือนเดิมได้อีกครับ ถูกไหมไอการงอนครั้งเนี้ยมันก็ถูกตัดออกไปอะ ลูกงอแงครับนะร้องจะเอาจะเอานะครับนู่นนี่นั่นต่างๆ เพราะเขาอยากได้ของเล่นครับ แต่ถ้าคุณให้ของเล่นเขามันก็เงียบครับมันก็ไม่ร้องครับ แมวครับมันเดินเข้าแข้งเข้าขามันร้องครับนะ เพราะมันอยากได้อาหารครับถ้าคุณเอาอาหารให้มันมันก็เงียบครับปัญหามันก็จบ แต่กลับมาเรื่องนี้ครับวันนี้พอเขาตำหนิ มันเกิดจากการเรียกร้องบางอย่างจากคุณในใจที่มันไม่พูดออกมาครับ แต่พอคุณ ไม่คุยกันตรงนี้ ทุกอย่างบานปลาย วันนี้ถ้าเขามาตำหนิอะไรบางอย่าง แสดงว่าเขาพยายามเรียกร้องอะไรบางอย่างที่อยากให้คุณเปลี่ยนครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับคุณต้องใช้โอกาสนี้ครับ คุณต้องใช้โอกาสนี้ ถามครับ คือคุณต้องถามว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่อยากให้เปลี่ยน แล้วถ้าฉันเปลี่ยนเนี่ย ตรงเนี้ย คุณจะ ทำอะไรให้บ้าง ทำไมคุณไม่ใช้โอกาสนี้ถามมา เวลาคนมาตำหนิเราเนี่ย คือคุณสามารถต่อรองได้แล้วอะจริงๆแล้วอะ เอาถ้าเกิดว่าฉันไม่ดีตรงเนี้ยและถ้าฉันปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เนี่ยคุณจะทำอะไรให้คุณจะทำอะไรให้อะนะครับฉันจะขออันนี้นิดหน่อยอันนู้นคือมันต่อรองกันได้อะนะครับ แสดงว่าถ้าเวลาคุณไปพูดแบบนี้แล้วเขาผลักก็เฮ้ยเขาไม่เอาแล้วไม่ไล่ให้ไปอย่างเดียวแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าความรู้สึกตอนนี้มันเลยจุดที่ จะคุยกันแล้วครับเขาลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆไปนานแล้วครับ นะครับ เขาลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆไปนานแล้วครับวิธีการก็เลยครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกดีกับเราใหม่อีกครั้งครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ